พี่ ไอ้ผมถือกล้องนี่จะไปไหนวันนี้
เราไปสุ่มตรวจกันดีกว่าไหนๆเราไม่ได้ออกไปหน้างานนานละเดี๋ยวเราไปสุ่มตรวจกันดูว่าแต่ละคนเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เราไม่ได้ไปจับผิดนะแต่เราแค่ไปตรวจเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานเขาเป็นไงโอเคปะ
โอเคพี่มามามา
จัดไป ขึ้นรถลุย
จัดไป โอเคพี่แล้วเราจะไปไหนสุ่มตรวจ
เดี๋ยวเราไปหน้างานไซต์แรกกันเลยดีกว่า
เอ้ยก่อนอื่นพี่ ไหนๆก็จะจริงจังแล้วติดไมค์ติดไมค์
อ๋อโอเค อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอติดไมค์นิดนึง โอเคแบบนี้ได้เปล่า
ได้พี่
โอเค
เดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องอะรถพี่ของอะไรเนี่ย
อ๋อ เผื่อเราไปเจอลูกค้าไงเราจะได้มีของไปให้ลูกค้าเลยว่าเราทำอะไรบ้างเพราะว่าดอกแก้วของเราอ่ะหนึ่งผ้าม่านอยู่ละตามชื่อเลยดอกแก้วผ้าม่านเราก็รับทำผ้าม่านสองเรารับทำพื้น เอส พี ซี ดับเบิลยู พี ซี Laminate เราทำหมดเลย ซึ่งในสองตัวเนี่ยเราว่าเราช่วยเจ้าของบ้านและผู้รับเหมาได้เลยนะ อ่าแต่ก่อนอื่นอ่ะเราไปตรวจกันเลยว่าวันนี้อ่ะช่างแต่ละคนอ่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่แล้วหน้างานแต่ละหน้างานอ่ะกำลังดำเนินงานไปถึงไหนกันแล้วบ้างพร้อมจะส่งงานหรือยัง
โอ้ โอเคพี่
โอเคปะ
โอเค
เดี๋ยววันเนี้ยที่แรกที่เราจะไปเลยอ่ะเราจะเข้าไปที่นิมมาน โรงแรม Mountain View นิมมานซอยสิบสองติดกับคันทรี่อยู่หลังกับวอร์มอัพเลยโรงแรมนี้อ่ะพี่บอกไว้ก่อนเลยว่า พี่ทำตั้งแต่ผ้าม่านทำวอลเปเปอร์ทำพื้น แต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันเพราะว่าพี่ก็ใกล้จะส่งงานแล้วเหมือนกันโรงแรมเนี้ย โอเค
โอเคพี่จัดไปเดี๋ยว
จัดไป ตอนนี้เราอยู่ที่ จอดรถของโรงแรมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเราจะไปดูกันเพราะว่าไซต์ของเราวันนี้อยู่ที่ชั้นเจ็ด จะเป็นโถงบันไดที่เดินขึ้นไปชั้นดาดฟ้าซึ่งเรากำลังติดวอลเปเปอร์กันแต่ก็มีช่างอีกชุดหนึ่งกำลังวัดในส่วนของชายผ้าที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงป่ะเราไปดูกันสุ่มตรวจจริงๆนะ เจอแน่นอนเพราะรถจอดอยู่เดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่พี่ได้นัดเขาไหมนะ
ไม่เลยนะใครสักคนอาจจะเจอเจ้าของพอเห็นรถแล้ว โอเคก่อนที่เราจะขึ้นไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันเราก่อนว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างตอนนี้นะเราอยู่ตรงโถงล็อบบี้นะครับอยู่ชั้นหนึ่งเลยนะครับผม ในชั้นนี้สิ่งที่เราทำไปแล้วก็คือวอลเปเปอร์ทั้งหลาย อ่าวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่เสาตั้งแต่อะไรในส่วนห้องอาหารเราก็ทำนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้เราแอบมาดูเราแอบมาดูเราไม่ได้นัดใครเลย อ่าไม่ได้ขอด้วย อันนี้เราทำหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้วยปะปะกดลิฟต์กันเถอะอ่ะนี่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 วอ โอ้โหเรียบเนียน เป็นวอหน้ากว้าง ตัวเนี้ยวอลนำเข้าจากเกาหลีบอกเลยว่าของดียี่ห้อชุติมาอย่างนี้
A few moments later.
เดี๋ยวเราไปที่ชั้นหกกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะแอบขึ้นไปชั้นเจ็ดกันเราจะเดินบันไดขึ้นไปแล้วจะ ไม่มีใครรู้แน่นอนเพราะไม่ได้บอกใครเมื่อกี้เจอ จี เอ็ม โรงแรมมาเขาบอกว่ามาทำอะไรกันเหรอมาตรวจงาน อันนี้พรมเนี่ยเราทำนะ ทำหมดเลย เป็นคนทำพรมหมดเลย อ่ะเฮ้ย มีชุดหนึ่งที่เขาอยู่ห้องหกหนึ่งสี่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ยิ้มแม่เป็นตะคริว
เอา
ช่วยเหลือแม่หน่อยเร็ว
เอาแม่ผมเป็นตะคริวอ๋อช่างชุดนี้มีแม่ผมด้วย โอ้อะอะ
น้องเป็นตะคริวน้องเป็นตะคริวเมื่อกี้ไม่มาถ่ายแม่ขึ้นอยู่ข้างบนนั่น
โอ้
เสียดายจังเลยอะ
อันนี้ อันนี้แม่ผมเอง ผมเป็นรุ่นที่สอง ตอนนี้ก็คือเรากำลังดูในส่วนของผ้าม่านกัน เหมือนผ้าม่านชุดนี้จะมีปัญหาเรื่องความสูง เรามาดูกันว่าทำไม นี่เราอะแดป เพราะปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นหลุมฝ้าเท่ากันหมดเลย แต่ตัวนี้อ่ะฝ้ามันไม่เท่ากันเนื่องจากข้างในอ่ะมันติดคาน เพราะข้างบนอ่ะมีสระว่ายน้ำ อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็ลองคือ หน้างานคร่าวๆลองดูคนทำงานดิ
เป็นเป็นไงบ้างครับแม่
ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมากอ่ะอ่ะอ่ะไปดูช่างจริงๆ
ร้อน
อ่ะ ในโรงแรมเขาก็จะมีในส่วนของ ฟิตเนสด้วยเดี๋ยวด้านบนมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะเดินผ่านชั้นเจ็ดตรงที่ช่างเขาทำกัน นี่ อาจารย์เอ๋ อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาคอยติดอย่างเดียว
ร้อนไหมมันร้อนไหม ผนังเริ่มร้อนหรือยัง อ่ะอันนี้ขอเป็นเกร็ดความรู้หากผนังมีความร้อนสะสมการติดวอลจะทำได้ยากกว่าปกตินะครับซึ่งผมบอกเลยว่าการที่เราติดวอลเปเปอร์แล้วตัวกาว โดนกับผนังที่ร้อนมันจะทำให้เกิดการติดที่ยากและผนัง จะทำให้วอลของเราที่ติดไปแล้วบวม เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมวอลจุดนี้มันไม่ติดหรอมันไม่สนิทหรอแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าผนังอุณหภูมิห้องปกติผมจะถือว่าดีมาก นี่นี่ลองดูคร่าวๆลองดูคร่าวๆ
เราหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะติดยากนิดนึงแต่ถ้าถามว่ามันติดได้ไหมติดได้เดี๋ยวผมจัดให้ในส่วนเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดให้ โบไม่ชอบไปก๊อปของเขามาอีกละ นี่นี่นี่ ตรงนี้จะมี chandelier นะ wall ของเราอ่ะ ผมบอกเลยว่าเป็น wall ที่เล่นกับแสง ถ้าสมมุติว่าเราลองมาซูมที่ตัว wall นะ เราจะเห็น โอ้โห texture ของ wall wall ตัวนี้เป็น wall ที่นำเข้ามาจากเกาหลี ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ ถูกต้องครับพี่ บน wall นำเข้ามาจากเกาหลีครับอุ๊ยเจ้าของอยู่ด้วย เดี๋ยวเราไปหวัดดีเจ้าของกันก่อนเนาะ
A few minutes later.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้น แปดแล้วกันเนาะ ชั้นดาดฟ้า อ่า วิวนี้บอกเลยว่า the best the best ของเชียงใหม่ที่หนึ่งเลย เพราะอะไร ตรงนู้นสนามบิน ตรงนี้ดอยสุเทพ เห็นดอยทั้งลูก มีสระว่ายน้ำ โอ้โห ผมบอกเลยนะ สุดยอด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเรานะครับผมในส่วนของงานผ้าม่าน งานวอลเปเปอร์ และงานพรม เดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกว่าเราจะพากันไปกันที่ไซต์งานไหน ไปอีกที่กัน
แล้วต้องรีบไปย้ายรถให้เขาแล้วพี่
ใช่ เขาโทรมาบอกแล้วว่ารถเราขวาง อะไรนะ
โอเคพี่ เราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไป The Bridge The Bridge จะพูดแล้วเราก็กลัวสำเนียงเราไม่ได้เนาะ หมู่บ้าน The Bridge ตรงวงแหวนรอบสองเลยโฮมสุขภัณฑ์ เป็นหมู่บ้านสไตล์แบบอังกฤษเลย อ่าบอกอย่างนี้ก่อนใช่
มีติดมีติดเลยใช่ไหมพี่ โอเค
เป็นแบบหมู่บ้านที่ผมว่าเป็นหนึ่งในความฝันของใครหลายๆคน อ่า อารมณ์แบบราชสกุลจากอังกฤษมาเลยจ้า สวย ผมบอกเลย
ไหว
ปะปะปะเรารีบไปเถอะดีกว่า ยังติดกาแฟนะเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปรวดเดียวตอนสรุปก็ได้พี่
จัดไปครับผม
จัดไปพี่
หลังนี้สิ่งที่เราทำอ่ะ เราเรายังไม่ได้ขายผ้าม่าน เพราะว่าเขากำลังทำ built-in กันอยู่ แต่เดี๋ยวเราก็จะแนะนำตัวกับทางเจ้าของว่าแบบเรารับทำผ้าม่านนะ เราไม่ได้ทำแค่พื้นตัวระเบียงหรือตัวสระว่ายน้ำให้เขา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการใช้ ดับเบิลยู พี ซี หรือ Wood Plastic Composite จะเป็นยังไง เออรู้สึกเหมือนพี่ไหม ทำไมมันเงียบจัง
มันต้องมีเสียงตอนเช้าเรามาเงียบเงียบ
ทำไม เออมัน ไม่ เช้าเราที่เรามาดูอะเขากำลังตัด เอ๊ะทำไม มันดูเงียบๆ รถอยู่นะ อยู่คันเดียว
ช่างไฟตอนเช้ากลับแล้ว
กลับแล้ว และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมาอยู่โซนหลังบ้านนะครับ ซึ่งตัวเนี่ยเราได้ปูพื้น ดับเบิลยู พี ซี เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเราลองมาดูงานก่อน นี่ เป็นไงเราตัดเฉียง เป็นในองศาของบ้านเลย เดี๋ยวเราจะมีไม้ปิดผิว เป็นไม้ปิดอีกตัวหนึ่งนะเราจะมาประกบฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีไม้ปิด อ่า เป็นไง เราวัดหมดทุกอย่างให้เข้าองศา การตัดของเราอะ เราไม่ได้ใช้แบบเลื่อยสมัยก่อนนะที่แบบตัดอึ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 ด เรามีเครื่องตัดองศา เดี๋ยวผมพาไปดูของเราเป็นองศาแบบสไลด์ได้ด้วย ไปดูกัน ตอนนี้ ทางหัวหน้าช่างก็ยังอยู่ แต่เดี๋ยวจะมีทีมมาเสริม อ่า และอันนี้นะครับก็คือในส่วนของ ดับเบิลยู พี ซี Wood Plastic Composite ตัวเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมระหว่างตัวไม้จริงๆ เนื้อไม้จริงๆ แล้วก็มีส่วนของพลาสติกด้วย แต่ในสัดส่วนที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง เราเลือกได้นะว่าเราจะเอาแบบว่าลาย ร่องลึกกว้าง หรือว่าร่องตื้นแล้วถี่ หรือแบบอื่นที่จะเป็นแบบลายไม้หรือแบบเรียบ เราก็มีเหมือนกัน แต่ตัวนี้อ่ะผมบอกเลยนะ เราไม่ได้ใช้แบบตันนะ เพราะว่า หนึ่งแบบตันอะถามว่าดีไหม ดีมากเลย แต่ราคาแบบตันจะสูงกว่าแบบกลวง แต่แบบกลวงตัวนี้อ่ะไม่ใช่ว่ารับน้ำหนักได้ไม่ดีนะครับ รับน้ำหนักได้ดีเหมือนกัน แต่ประหยัด อ่า ในส่วนเนี่ยผมว่าตอบโจทย์กับบ้านหลาย ๆ หลังในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าแบบตันอะตอนนี้คนใช้น้อยลง เพราะว่าแบบกลวงอ่ะรุ่นใหม่แข็งแรงด้วย ไม่ได้ว่ากลวงแล้วไม่ดีนะครับ นี่อ่านี่ตอนนี้กำลังจะตัดเลย เดี๋ยวลองดูตอนตัด และในโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เรานั้นได้ติดตั้งเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ นี่เลยก็คือพื้น ดับเบิลยู พี ซี ของเรานะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าทุกๆท่านอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ อันนี้คือช่องอะไร ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ย ที่เราทำแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแผ่นเนี่ยสามารถที่จะยกเปิดได้ ตัวนี้จะเป็นช่อง service ด้านด้านล่างตัวเนี้ยครับจะเป็นในส่วนของบ่อเกลอะ จะมีฝาปิดบ่อเกลอะไว้ ซึ่ง เราจะทำในส่วนของนี้เพื่อที่จะดึง แต่ถ้าจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้เราจะดึงยังไง ผมบอกได้คำเดียวครับว่าการดึงนะครับอาจจะต้องใช้ตัวของลวดสอดขึ้นมา ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเรายก หรือสามารถเอาสองฝั่งแล้วยกออกขึ้นได้ทำไมเราถึงไม่ใส่มือจับ หรือมือเปิด หรือมือพับที่แบบเป็นหลุม บอกเลยว่าเราเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้ว การที่เราใส่ที่เป็นหลุมนะครับ เราไม่มีแรงยก เพราะเราจะต้องเหมือนกับเราหนีบไงครับหนีบเรายกขึ้นมา แต่การที่เราสอดลวดขึ้นไปแล้วเราดึงขึ้นมันง่ายกว่าทำไมเราถึงไม่ใส่มือจับแบบมือจับที่คล้ายๆเป็นบานพับ เพราะว่าเวลาเดินบางครั้งหากมืดอาจจะทำให้เราเดินสะดุดหรือหกล้มได้ ซึ่งในส่วนเนี่ยผมแนะนำว่า เราใช้ลวดดึงจะง่ายกว่า เพราะอะไร หนึ่ง สวยงาม สอง เกิดอุบัติเหตุ สาม service ง่าย ในส่วนนี้นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำท่านเจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านนะครับ หากท่านเจ้าของบ้านนะครับ มีการปู ดับเบิลยู พี ซี นะครับผมในส่วนของชานพัก หรือระเบียงบ้าน หรือหน้าบ้านหรือสระว่ายน้ำแล้วเราต้องทำในส่วนของช่อง service นะครับผมทางเลือกนี้อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมแนะนำเลยว่าตอบโจทย์เจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านนะครับ และตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ร้านกาแฟนะครับผมซึ่งได้รับการสนับสนุนโดย ดอกแก้วผ้าม่านนะครับผมซื้อเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับผมซึ่งผมจะเล่าเลยว่าวันนี้ผมไปดูไซต์มาสองไซต์เนาะหนึ่งเลยผมไปดูนิมมานมาสองผมไปดูในส่วนของเดอะบริดมาซึ่งจะมีงานไม่ว่าจะเป็นงานวอลเปเปอร์ไปดูงานผ้าม่านซึ่งเป็นงานที่เราติดตั้งไปแล้วแต่เรามาแก้ไขในส่วนของความสูงเล็กน้อยแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานของงานพื้น ดับเบิลยู พี ซี นะครับผมสำหรับการตรวจวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากทางทีมช่างก็เข้ากันครบทุกคนเลยถ้าเกิดคุณสนใจไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านมูลี่วอลเปเปอร์ฉากกั้นห้องม่านดับแสงพรม พื้น ดับเบิลยู พี ซี เอส พี ซี ลามิเนตไม่ว่าจะเป็นงานแก้ไขงานทำใหม่หรืองานปรับปรุงนะครับผมสามารถทักผมมาได้ที่ inbox ของดอกแก้วผ้าม่านมาได้เลยนะครับผมหรือจะเป็น Line แอดของดอกแก้วผ้าม่านนะครับจะเป็นแอดแล้วก็ดอกแก้วผ้าม่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมหลายท่านถ้ามีคำถามหรือสงสัยหรือมีข้อติหรือชมสามารถบอกผมได้เลยนะครับผมผมยินดีที่จะแก้ไขและปรับปรุงนะครับผมและตอนนี้นะครับ ไปละหนึ่งคัน แต่ท่านจะได้ยินเสียงนะครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าไม่มีไมค์ก็อาจจะดังมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับกาแฟแก้วนี้นะครับสนับสนุนโดยดอกแก้วผ้าม่านนะครับผม อืม อร่อยซะเหลือเกิน ไป <laughs> แล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ